ก็คาดแล้วพี่
คาดก่อนแล้วเพราะว่าเนี่ยคนพิษณุโลก แนะนำบอกว่ามีด่านต้องคาดผมคาดแล้วตลอดก่อนมา
ใช่ ใช่
โอเคแต่ เนี่ย ในเจ้าหน้าที่เขามีกล้องอยู่ครับ
พี่
เขาแค่ใส่ผิดเฉยๆเขาคล้องเขาคุยโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ คุยงานประชุมงานอยู่แล้วก็แบบ เขาคาดมาทางนี้เขาเอาหัวเขาแค่อย่างเงี้ยหัวเขามาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
มันแค่นี้เอง
อย่างนั้นไม่เรียกว่าคาดนะครับเขาไม่เรียกว่าคาดอย่างนั้นนะ
นะ
ถ้าคาดต้องคาดแบบนี้
พี่มันมี
อย่างนั้นนะเขาไม่เรียกว่าคาดนะครับ
พี่หนุ่ม
เลยนะ
นะแล้วยังไงต่อครับ แล้วยังไงต่อครับ
เชิญไปขี่เป็นโต๊ะที่โต๊ะเลยฮะ
โอเค
พี่แล้วพี่ปรับเท่าไหร่อ่ะ มันเสียเวลางานหนูอ่ะ
ทุกคน พี่จอนขออนุญาตนะครับวันนี้พี่จอนมาพิษณุโลก นะครับแล้วบังเอิญว่าเดี๋ยวพี่จอนให้เป็นกรณีศึกษานะ เราคาดปุ๊บเนี่ย เราคาดแบบนี้แล้วเมื่อเราจะยุ่งเราจะอะไรเนี่ยนะครับเราต้องสังเกตให้ดีเนาะพอดีเราเพิ่งขึ้นรถมาได้แป๊บหนึ่งเนาะแต่ว่า พี่หนุ่มก็เป็นคนพิษณุโลกเขาบอกมันมีด่านอยู่แล้วเนาะ พี่ก็คาดอยู่แล้วเรียบร้อยครับแต่บังเอิญว่าคุณใส่ผิดหัวครับคุณต้องไว้อย่างนี้นะไม่ว่าคุณจะยุ่งคุณจะคุยงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณแบบว่าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าไม่ได้คาดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าปรับให้นะเราเป็นราษฎรเราต้องลงไปจ่ายค่าปรับเท่าไหร่จ่ายก็จ่าย นะ
เวน
คือขนาดมากับคนพิษณุโลกอ่ะคนพิษณุโลกบอกว่าด่านตรงเนี้ยนั่งหลังต้องรัดเข็มขัดโอเคกูก็รัดไง รัดตามไงมาโปรดให้เห็นเลยเนี่ย อ่ะ แล้วทีนี้ไปลงไปจ่ายค่าปรับ
ครับกับคุณหมาย
ครับ ค่าปรับเท่าไหร่ครับ
เลยไหม
ปรับเลยพี่เท่าไหร่จ๊ะ
500 บาท
500 บาทพี่หนุ่มจ่ายอันนะเราทำผิดเราจ่ายค่าปรับนะทุกคนเนาะค่าต้องคาดให้ถูกวิธีนะ FC พี่
สแกนหรือปรับเงินสดดีครับ
พี่หนุ่มจ่ายเงินสดให้ผมหน่อย นะครับมาพิษณุโลกนะจ๊ะ ขนาดคนพิษณุโลกสั่งพี่นะบอกว่าตรงนี้มีด่านนะคาดมาตั้งแต่ก่อนถึงแล้ว นะครับ500พี่หนุ่มฝากด้วย
เดี๋ยวไปจ่ายฝั่งนู้นเราไปเสร็จ
ครับ จ่ายเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ครับอยากให้พี่หนุ่มจัดการให้พี่นะ จ่ายเลย
เท่าไหร่
500
อืม
แค่500ครับพี่จอ แค่รัดคาดผิดนิดนึงเนี่ยจะร่วมมารวยกันไม่ได้คือเขาเพิ่งคนขึ้นรถมา คนเพิ่งขึ้นรถมาขึ้นรถมาแล้วบอกมีกล้องมีกล้องหูกล้องชัดมากทีเนี้ยกล้องชัดมาก เนาะกล้องชัดมาก